สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลผู้ท่านช่วงนี้มีพายุลมแอกต่างๆเข้ามาแล้วก็มีฝนตัวเองตัวสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำให้บ้านเมืองเราชุ่มชื่นนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็หายไปละฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องก็จะต้องดูอาการตัวเก่าเพราะว่าตอนนี้โควิดก็เริ่มเข้ามาติดกันนักละสายพันธุ์ใหม่แต่ว่าสายพันธุ์เก่าบ่ฮู้แต่ระวังโควิดเรื่องของไข้หวัดเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของอากาศเนี่ยมันไม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางวันฮ้อนตอนนี้เริ่มฝนเริ่มตกละการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นฉับพลันสิ่งที่ดีที่สุดนะครับจะได้ก็ตรวจสุขภาพของตัวเก่าทุกหกเดือนหรือทุกปีท่านจะรู้ว่า สภาพร่างกายของท่านเป็นจะได้ท่านก็พ่อแม่พี่น้องมาใช้บริการที่ศูนย์ของกองแพทย์ของเทศบาลเมืองลำพูนได้ข้าราชการเบิกได้เบิกตรงบัตรสามสิบบาทก็ได้บัตรทองยิ่งส่วนของพ่อแม่พี่น้องเราสามารถมาให้คำปรึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรักษาป้องกันแล้วก็สำคัญที่สุดเรื่องของกายภาพบำบัดของพ่อแม่พี่น้องที่เป็น อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็มีการออกกำลังกายด้วยอันนั้นก็ทางเทศบาลเองก็ได้มีการให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องออกบ้านเข้าบ้านนะครับท่านจะต้องอดูเรื่องการปิดประตูหน้าต่างอะไรอย่างต่างๆเพราะว่าพยากรณ์อากาศก็บอกเขาว่าช่วงต้นเดือนเนี้ยจะมีพายุเข้ามาตั้งช่วงอังคารที่ผ่านมาน่ะของเทศบาลเนี่ยมีหม้อไฟระเบิดขนาดเฮามีการตัดกิ่งไม้ต่างๆละลมมันแหงนะครับก็ทำให้ฟิวช็อตแล้วก็ระเบิดฟิวตัดขาดเอาไปก็บ่เป็นอย่างนะครับอันนั้นก็ส่วนแต่สภาพบ้านเมืองเฮาโดยเฉพาะอาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าบัดว่าทางอุตรดิตถ์ทางที่อื่นน่ะหลายๆที่เสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดทำความเสียหายให้กับรถพ่องบ้านพ่องอะไรอย่างพ่องแล้วก็ทำให้เมืองพ่องเพราะนั้นเป็นความโชคดีของเทศบาลเมืองลำพูนที่เราได้มีการวางแผนเราใช้เวลาสิบปีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เราได้เอาทำตั้งแต่เฟสหนึ่งถึงเฟสห้าเรื่องของทำระบบไฟฟ้าใต้ดินพ่อแม่พี่น้องจะเห็นได้ว่าช่วงที่ลมพายุอะไรอย่างต่างๆเข้ามาในเขตเทศบาลเมืองลำพูนนั้นเราบ่ค่อยมีไฟดับแล้วก็เรื่องของเสาไฟฟ้าล้มก็คือสิ่งเนี้ยที่เราได้มีการพัฒนาที่เห็นเด่นชัดบางเตื้อเนี่ยบางคนว่าผมก็ถามนะครับว่าเอาเสาไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเหมาะก็งามแล้วก็บางเตื้อเขาก็ไม่ได้นึกนะครับเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของพายุที่เข้ามาฉะนั้นไม่เดียวพายุที่เข้ามาบ้านเราอย่างต่างๆเขาก็สบายใจได้มีแต่ส่วนของต้นไม้ในบ้านพ่องข้างทางพ่องแต่เมื่อล้มแล้วก็ไม่ได้ปะกับเสาไฟฟ้าคือสิ่งเนี้ยผมคิดว่าทำให้ เมืองลำพูนเฮามีความปลอดภัยก็ที่เฮาดำเนินการก็สิ่งต่างๆเนี่ยก็เมื่อเกิดมาจากแผนพ่อแม่พี่น้องชุมชนช่วยช่วยกันในการทำในการวางแผนว่าแต่ละโซนเมื่อมีการปรับปรุงเรื่องของถนนไฟฟ้าอย่างต่างๆแล้วก็เรื่องถนนเรื่องของฟุตบาทเรื่องอย่างต่างๆเซตเป็นเฟสเป็นเฟสไปมันต้องใช้เวลาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเพิ่นจะเข้าใจโดยเฉพาะทางเทศบาลเองเราก็ได้มีการวางแผนประชาสัมพันธ์ว่าเราจะทำเส้นไหนเส้นไหนในการที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ได้เข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเนี้ยที่ชื่อเสียงเมืองลำพูนน่ะดราม่าที่สุดก็คือเรื่องของออกตั้งสื่ออะไรอย่างต่างๆทุกอย่างนะครับผมว่าในหลวงคุณถึงสั่งบอกเลยว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็ต้องขอยกท่านมาเพราะว่าผมใช้แนวทางพระดำริของในหลวงตลอด ในการที่ใจในการพัฒนาบ้านเมืองก็คือเรื่องของเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาต้องเข้าใจนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือบ้าน บ้านของผมบ้านของพ่อแม่พี่น้องที่เฮาอยู่ด้วยกันนะเฮาร่วมกันพัฒนาเฮาจะบ่ฮู้ได้ใดว่าคนของบ้านเฮาน่ะเป็นจะได้อ่าจึงผมยกตัวอย่างอ่ะปีที่ผ่านมาเนี่ย คนตายเนี่ยเดือนปีหกหกเนี่ยคนตายประมาณสองร้อยปลายคนเกิดแค่อะไรหัวครับคนเกิดห้าคนสถิติออกมาแล้วก็ช่วงเดือนแล้วอ่ะคนตายกี่คนหัวตายสิบสามคนช่วงเดือนเมษาสงกรานต์น่ะตายสิบสามคนคนเกิดมันมีสักคนอ่ะฉะนั้นในการวางแผนเมืองในการพัฒนาเมืองในการปรับเมืองเนี่ย มันก็จะต้องเข้าตามภูมิสังคมของเมืองฉะนั้นในส่วนของภูมิสังคมก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของพื้นฐานในการอยู่อาศัยซึ่งในหลวงก็ถึงบอกนะครับว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของภูมิสังคมของบ้านเราเราจะช่วยกันและเข้าใจคนอื่นอ่ะบ่เข้าใจหรอกเต้าคนลำพูนที่เราเกิดนี่เราใหญ่นี่ถามเถอะที่สื่อออกมาเนี่ยที่เราในทีมวิจัยนะครับผมต้องบอกนะทีมวิจัยนี่เปิ้นมีการศึกษาเรื่องของถนนรถแก้ว ตั้งแต่เขาทำโครงการปีก่อนเขาทำทำโครงการเรื่องเมืองเดินได้เดินดีที่มีทุนวิจัยจากที่อื่นเข้ามาว่าเมืองลำพูนน่ะในเขตเมืองเนี่ยเขตรอบคูเมืองเขาจะเดินไปแอวไหนก็ได้ภายในบ่เกินสิบห้านาทีเมื่อเดินแล้วการเดินไปอย่างทุกอย่างมันต้องมีความร่มรื่นถนนหนทางที่ปลูกอะไรอย่างต่างๆไว้เหมือนกันนะครับ ที่ผมปลูกสมัยก่อนต้นไม้จามจุรีกอกอะก็กลางของเมืองลำพูนนะก็โดนว่าแหมน้อยถนนมันก็จะสุดอะไรอย่างต่างๆผมบอกว่าปลูกไว้เถอะต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยกว่าจะใหญ่โตแล้วทำให้ออกซิเจนในอากาศทำให้ความร่มรื่นของเมืองความชุ่มชื่นของเมืองเนี่ยมันจะง่ายๆตัดเนี่ยตัดวันเดียวนะฉะนั้นเมืองเนี่ยกูเตือสิบล้อเข้ามาเต็มอะไรอย่างต่างๆเต็มหมดแต่ตอนนี้สิบล้อบ่เข้าสิบแปดล้อบ่เข้าเพราะอย่างเพราะว่าเมืองนะมันเปลี่ยนโดยเฉพาะ ศาลากลางย้ายออกไปละไปอยู่ข้างนอก เมืองลำพูนกูเตื้อหมู่เฮาไปได้วันหนึ่งข้าราชการเข้ามาที่ศาลากลาง หลายพันคนหลายร้อยคน ที่บนมาติดต่ออย่างต่างๆแบบแบงค์พ่องอย่างพ่องมีเดียวหรอมันหายไปไหนหมดระบบเศรษฐกิจมันก็หายนะครับเขาจะคิดในภาพรวมฉะนั้นเหมือนกันนะครับในการวางแผนตอนนี้ที่ผมเปรียบเทียบว่าคนจึงตายคนบ่เกิดและคนมันหายคนมันลดน้อยลงอ่ะจากประชากร หมื่นห้าพัน ตั้งแต่ผมเป็นนายกมา หมื่นห้าพัน ไม่เดียวเหลือ หมื่นหนึ่งพัน อ่ะแล้วก็เริ่มตายลงตายลงแหมเสียชีวิตแหมฉะนั้นเมืองแล้วก็คนที่ดันขึ้นมาก็จะมีอายุเพิ่มขึ้น คนที่อายุหกสิบก็จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมเดียวขึ้นเป็นปีหน้าอาจจะขึ้นเป็นสามสิบห้าเซตในปีเจ็ดสิบหรือแปดสิบอาจจะขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องสร้างคุณภาพชีวิตใดๆโดยเฉพาะเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง วันจันทร์ที่ผ่านมานั่นน่ะอุณหภูมิของเมืองลำพูนน่ะฮ้อนที่สุด สี่สิบสองจุดห้า ออกจากทั่วประเทศนี่อย่างลำพูนฮ้อนที่สุดอะแต่ในเขตเทศบาลเองในกระบวนการในการวัดเรามีต้นไม้เราเปิดน้ำพุทุกอันรอบคูเมืองเพราะภูมิทัศน์อย่างต่างๆในการวางแผนให้เมืองมีความชุ่มชื้นขนาดสปริงเกอร์ผมก็จะบอกนะครับว่าให้เปิดเบาๆไม่ต้องให้ถนนแจ้อย่างต่างให้ต้นไม้ตัวอย่างตัวดูแล้วไปมันจะได้ทำให้ฝุ่น ละอองในอากาศเตือนบอกพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน นะครับผม เจ้ามาหดน้ำต้นไม้ตอนเย็นมันก็จะลดฝุ่นในบ้านตัวเองสิ่งที่ผมบอกพ่อแม่พี่น้องที่เป็นดราม่าที่สุดเรื่องของถนนรถแก้วอ่ะมันเกิดจากการวิจัยและเปิ้นจะทดลองดูว่าส่วนของเขาจะทำถนนรถแก้วที่เลือกแล้วทีมวิจัยนะว่าสำคัญที่สุดก็เป็นคนของลำพูนเกิดที่นี่ใหญ่ที่นี่ทีมวิจัยก็คืออ่าลูกอาจารย์จินดาที่อยู่ลำพูนแล้วก็น้องเอกเทมเปิลเฮาส์อ่ะเปิ้นทำธุรกิจทำอะไรอย่างต่างๆ ที่กรุงเทพ ทำกับหมู่ไทยเบฟหมู่รัฐสภาอย่างต่างๆเซฟเปิ้นก็พลิกบ้านมาดูแลแม่เปิ้นก็ทำงานกรุงเทพอยู่ฉะนั้นเปิ้นก็ดึงนักวิชาการอะไรอย่างต่างๆเข้ามาว่า คนเฮาฮักลำพูนอ่ะเฮาจะเนี่ยจะใด ฮื้อลำพูนอ่ะมี พี เอ็ม สองจุดห้า มีพื้นที่สีเขียวเพื่อรองรับผู้สูงอายุในอนาคตเปิ้นก็เลยเลือกในส่วนของถนนรถแก้วมันก็สืบเนื่องจากการศึกษาของเมืองเดินได้เดินดีที่มีงบประมาณของจุฬาลงกรณ์เข้ามาวางว่า บ้านเฮาเนี่ยเมืองเฮาเนี่ยเอา วัดพระธาตุเป็นศูนย์กลางเฮาสามารถเดินไปแอวได้บริเวณรอบคูเมืองแล้วก็ที่รอบๆได้หมดภายในสิบห้านาที ฉะนั้นที่ก็มันก็ผนวกกับเรื่องของคุณภาพชีวิตเลยเพราะการเดินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้การออกกำลังกายอย่างต่างๆแล้วก็ย่าใดบ่ฮื้อฮ้อน ก็ต้องปลูกต้นไม้เปิ้นก็เลยเอาลองเอาถนนรถแก้วเนี่ย เกิดจากเก้าหน่วยงานนะมาช่วยกันดูกาเด้อมาระดมความคิดแล้วก็บริษัทเอกชนตัวอย่างตัวกับพ่อแม่พี่น้องถามเด้อบ้านแปดหลังถนนรถแก้วพร้อมกับศูนย์เล็กๆซึ่งเขาก็ลองมาลองดูเพราะว่าเส้นนั้นน่ะหลังจากสารกลางออกไปละ นับการเตียวได้เลยวันหนึ่งมีคนตะใดไอ้อย่างตะใดฉะนั้นเปิ้นก็ศึกษาออกแบบแล้วก็เปิ้นก็มีการทำประชาคมมีการ present เรื่องของงานเรื่องถนนโดยเฉพาะสำคัญที่สุดอันนี้โครงการนี้บ่ได้ใช้งบประมาณของทางเทศบาลมีแต่ความร่วมมือด้วยกันให้อำนวยความสะดวกให้อย่างต่างๆในส่วนของให้การความงานสะดวกสบายอย่างต่างๆก็อย่างมันเป็นถนนต้นแบบถามเถอะที่ผมบอกว่าที่ในหลวงบอกตามภูมิสังคมอ่ะก็บ้านเราเป็นเยอะๆสภาพเป็นเยอะๆเขาไม่ได้เป็นเมืองที่ทัดรถแออัดอะไรอย่างต่างๆทุกอย่างเมืองไข ที่เป็นเขาเป็นเมืองเก่ารอบคือเมืองประชากรก็ลดฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำวางแผนเพื่อ กับ อนาคตของเมืองเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาเหมือนกันปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็ให้การเพิ่มออกซิเจนเพิ่มอะไรอย่างต่างๆความร่มรื่นนกหนูมันยังไม่อยู่ใต้พื้นต้นไม้คนก็อยู่ที่ผมก็ถึงบอกว่าสมัยก่อนผมนึกเลยว่าครับผมอู้เรื่องของคูเมือง เรามีคูเมืองละคูเมืองในคูเมืองมีน้ำ บนน้ำข้างก็มีดิน บนดินก็มีหญ้าบนหญ้าก็มีต้นไม้ใหญ่บนต้นไม้ก็มีนกมีสิงสารสัตว์ลุ่มต้นไม้ก็จะมีคน ได้มานั่งพักผ่อนอะไรต่างๆนั่นคือระบบนิเวศที่เฮาวางของเมืองที่คูเมืองอะไรต่างๆไว้ก็จะเห็นได้ว่าทางเทศบาลเองก็ได้ดำเนินการฉะนั้น ในส่วนของถนนรถแก้วเนี่ยมันเป็นทีมงานวิจัยที่คนของลำพูนลูกหลานเขาเองเนี่ย เป็นคนมาช่วยกัน ในการดำเนินการและคนที่อื่นเนาะเปิ้นนึกภาพถนนรถแก้วออกก็บ่ฮู้เปิ้นบากเคยหันแต่เปิ้นฮู้ว่าข่าวออกมาน่ะหน้าหนึ่งเลยโอ้โหออกมาอย่าข่าวปลูกต้นไม้ใหญ่กลางถนนนะครับ ผมก็งงเขาก็ปลูกถนนมันก็เปิ้นก็เดินกันเขาขนาดเทศบาลยังไม่ได้ปั๊บวันเวต่างๆรถก็ไปไปมาๆรถก็ยังงงเหมือนกันแล้วก็ยังบอกว่าศูนย์เล็กอยู่ฮั่น ศูนย์เล็กๆของเทศบาลที่บริการก็มีที่จอดถ้ามีที่ต้นไม้ขวางอย่างเงี้ยเปิดถ้ามีที่จอดสบายรถก็มานักถ้ายิ่ง มีต้นไม้ร่มรื่นน่ะที่เป็นต้นแบบมันจะมีความรู้สึกจะได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนผู้สูงอายุอ่ะมาเดินออกกำลังกายเห็นหน่อยถ้ามันดีเราอาจจะปิดถนนก็ได้ เป็นถนนพักผ่อนเอาแบบหรือว่าเป็นวันเวไปคนก็มาเดินพักผ่อนมีเครื่องเปิ้นจะมีเครื่องฟอกอากาศขนาดใหญ่เลยนะที่เปิ้นวางแผนไว้ฟอก พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดตัวเถอะอย่างเทศบาลที่มันมีไปมีงบจะได้มาซื้อเครื่องฟอกอากาศระบบใหญ่ๆนะอันนี้เปิ้นแนวคิด ในการที่จะดำเนินการถ้าเป็นต้นแบบตอนเนี้ย เขาก็มาเริ่มปลูกต้นไม้ถึงข้างทางถึงในส่วนของกระบวนการเองต่างๆได้ฉะนั้นสิ่งเนี้ยคือเป็นสิ่งที่บางเตื้อเนี่ยคนที่บ่ได้อาศัยอยู่ในเขตเมืองก็บ่เข้าใจน่าจะถามบางเตื้อ ไปออกดราม่าว่ามาถ่ายหูมาถ่ายเนี่ยปลูกต้นไม้กลางเมืองมันน่าจะเข้าใจคนลำพูนด้วยถ้ามันบดีเปิ่นวิจัย เรียบร้อยอย่างเรียบร้อย มันบาดตอบสนองมันบดีคือเขาปอบไม่พี่น้อง เรียบร้อยวันเดียวเนี่ยถมเสร็จโอเวอร์เลย์ถนนนั่นคืออันเฮามามีตัวอย่างเหมือนกันนะครับที่เฮาผมทำในส่วนของ ถนนอินทยงยศเสาไฟฟ้า นะครับว่าจะมีไฟก็มีอย่างก็อย่างเดียวมันจะมามีเสาไฟฟ้ามามีอย่างต่างๆมันจะ มีปัญหาก็อย่างก็เอาก็เป็นการดีเมื่อทำแล้วมันก็เป็นโอกาสดีให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับนั่นคือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ก็อยากเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าสิ่งทุกอย่างทุกอย่างนะในการทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลเองเนี่ยก็จะต้องมีการเข้าแผนทำประชาคมพร้อมกับทีมงานนี่ระดับอาจารย์ทั้งนั้นอ่ะที่เพิ่นมาช่วยกันทำทำให้ใคร ทำให้เมืองลำพูน บ่ใช่ให้ทำคนอื่นที่คนอื่นเพิ่นว่ามาอย่างต่างๆน่ะตอนเนี้ยทางทีมงานวิจัยน่ะเพิ่นก็ชี้แจงอย่างนักข่าวมาสัมภาษณ์ผมอะไรอย่างต่างๆผมบอกบ่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องของทีมงานวิจัยเปิ้นสามารถตอบได้เปิ้นมีที่มาที่ไปแล้วก็ให้ความกระจ่างกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเพราะว่าทีมวิจัยคนที่อยู่คนที่ทำก็คือคนลำพูนเราจะลองดูทำเป็นต้นแบบที่ผมบอกนะครับว่าถ้ามันดีอ่ะเขาก็ทำเส้นอื่นกันผมถึงบอกกับชาวบ้านนะดีก็มาช่วยกันทำเส้นอื่นเป็นต้นแบบแต่แต่บดีอ่ะบดีก็ลื้อวันเดียวถ่ายปุ๊บโอเลยจบวันสองวันจบเลยท่านก็จะบาหันต้นไม้ที่ขึ้นบาหันภาพที่เขียว และคนที่อยู่คือใครคนที่อยู่คือเฮา ที่อนาคต นะครับฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็คือบทเรียนเหมือนกันนะบทเรียนของทางเทศบาลทางของทีมงานวิจัยตัวอย่างตัว นะครับที่ อาการ สื่อเขาเรียกว่าสื่อออกไปเขามีการแถลงข่าวมีอะไรต่างๆแต่ คนบ้านเมืองอื่นเพิ่นมาเข้าใจบ้านเฮา นะอันจ้างบ้านเฮาก็อย่างผมนี่บ่ซีเรียสเพราะว่าเฮาเป็นนักพัฒนาเมือง สิ่งที่ดีบ่ดีเฮาก็ยอมรับ แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขแต่ตอนเนี้ย ผมกำลังเร่งทำโครงการสวนม่วนใจที่อย่างต้องสูบน้ำออกเพราะว่าน้ำมันขุ่นตลอดเพราะว่าป่ามันกินป่ามันเข้าไปทำน้ำขุ่นป่าส่วนใหญ่ป่าตัวใหญ่ๆมากินพืชเฮาก็จะเปลี่ยนก็มีการปรับปรุงวางเรื่องของระบบน้ำอะไรอย่างต่างๆคือหมดซึ่งบางเที่ยวคนก็ถามคนก็หันนะครับว่ามันอย่ามาแห้งแล้งอะไรอย่างต่างๆเพราะว่าหลังจากโควิดอ่ะส่งเปียระบบเอาพังหมดพังเรื่องของมอเตอร์เรื่องอะไรอย่างต่างๆเพราะมันไม่ได้ใช้สนิมเพราะว่าสวนสาธารณะเอาปิดในช่วงโควิดแล้วตอนเนี้ยเขาเริ่มมาปรับละพัฒนาสำคัญที่สุดสวนสาธารณะห้องน้ำต้องมีของเล่นละอ่อนแล้วก็น้ำความร่มรื่นทุกอย่างอันนั้นก็คือเป้าหมายของผมตอนนี้ทางเทศบาลเองก็ได้ดำเนินการในส่วนของ อ่าสวนม่วนใจที่ข้างกูจ้างที่เฮาก็ดำเนินการแล้วก็อ่าวางแผนเรื่องของรถไฟตอนนี้ก็ทำสีคัดเคิร์ดอะไรต่างๆตั้งในก็มีการออกแบบอะไรอย่างทุกอย่าง เขาจะเห็นภาพที่ชัดเจนเขาใช้เวลาสองเดือนเขาต้องเตรียมงานให้เสร็จก่อนหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยฝนตกเข้าในบ่อก็จะมีน้ำน้ำตุยห้องน้ำจะต้องเสร็จภายในสองสามเดือนเนี้ยฉะนั้นมันก็จะเปิดให้กับพ่อแม่พี่น้องใช้ในการออกกำลังกายของพ่อแม่พี่น้องชุมชนแล้วก็ใช้ในการนันทนาการตุยสำหรับคนฝากฝั่งเหนือขึ้นไปเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะคนฝากของส่วนของสนามกีฬาอันนี้เขาฝากตั้งเฮาก็จะมาส่วนบนใจมันก็จะเป็นสถานที่พักผ่อน ของครอบครัวของละอ่อนของอะไรต่างๆเทศบาลเองก็จะต้องวางเรื่องของสปริงเกอร์เรื่องของน้ำเรื่องของอย่างต่างๆซึ่งมันก็เป็นส่วนสมเด็จอยู่แล้วเดี๋ยวเราเทศบาลเองเราก็จะปล่อยปลาอะไรอย่างต่างๆออกไปครับดังนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็คือเป้าหมายที่แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องให้ ชัดเจนวันอังคารที่ผ่านมานะผมก็ได้ ประชุมละอ่อนเฮาจะเฮามาเริ่มสภาเด็กของเทศบาลลำพูนละเอาละอ่อนรุ่นใหม่ซึ่งว่าละอ่อนรุ่นเก่าเริ่มใหญ่ไปทำมาหากินละมันหมดรุ่นก็เลยเอาสภาเด็กในเขตเทศบาลเอาลูกหลานของเขานะเอามาช่วยกันในการที่จะสร้างความเข้าใจเรื่องของการเมืองท้องถิ่นช่วงนี้งบประมาณปีหกเจ็ดพ่อแม่พี่น้องคงจะเห็นตอนนี้เร่งเรื่องทำถนนป้องเรื่องทำรางระบายน้ำป้องเรื่องของอย่างต่างๆแล้วก็ขึ้นป้ายพ่อแม่พี่น้องจะดูป้ายประชาสัมพันธ์ถนนจิตรวงศ์พันธ์พ่องหน้าวัดพระธาตุพ่องอย่างต่างๆวัดหงสจาพ่องตอนนี้เอาแค่จะเริ่มดำเนินการในส่วนของการก่อสร้างผมคิดว่าช่วงนี้ เฮาไปใช้เงินปีใหม่ละอย่างละมันอิดสตางค์มันมีก็เทศบาลเองมีห้องรับจำนำไว้บริการให้กับพ่อแม่พี่น้องคือใจห้องรับจำนำในยามฉุกเฉินที่ข้างโต๊ะลุงตอนนี้โต๊ะลุงก็กำลังปรับปรุงใหม่อย่างใหม่ให้ปกการแม่ค้าโต๊ะลุงได้อยู่แล้วก็ความสะอาดตัวเองตัวแหมอันวันนี้ก็ฝากเรื่องของสุขภาพคือออกกำลังกายได้แม้นบ่มีเวลาคนบ่มีเวลาเนี่ยออกกำลังกายได้หมดสิบห้านาทีก่อนนอนในการทำกายบริหารโยคะหรือลุกยืนยืดเส้นยืดสายขยับร่างกายในที่ทำงานพองอย่างพองหรือเดินให้มากเดินให้บ่อยนะแหมอันง่ายสุด วิ่งเล่นทำกิจกรรมกับลูกๆและครอบครัวเนี่ยจะเป็นการสิ่งที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดทำงานสวนรดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆนะครับคือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ในหลวงเปิ้นจึงบอกว่าสิ่งที่เราจะทำเพื่อบ้านเมืองที่ผมบอกตลอดนะครับว่าใจแนวคิดเข้าใจเข้าถึงพัฒนาสู่การความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องในการทำเรื่องของประชาคมทุกสิ่งทุกอย่างเทศบาลเองทำเข้าในแผนจากประชาคมผมเนี่ยมีการแนวคิดในการที่ช่วยกันในการที่ดูนักหันนักในการช่วยกันพัฒนาแล้วก็นำแนวพระดำรัสของในหลวงมาใช้สำหรับตัวเก่าก็คือครอบครัวตัวเองหรือว่าพ่อแม่พี่น้องใช้เรื่องของครอบครัวสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ให้ด้วยความพัฒนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับใครอยากรู้รายละเอียดเรื่องของถนนแก้วก็มาสอบถามทีมวิจัยกับเทศบาลได้ขอขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ